แต่ต้องบอกว่าทุกคนไม่ใช่จำปาตัวจริงนะ เจอไหมนั่นอะ ผมมันขาวนะทุกคน ต้องการอะไรวะมาดักรอที่นี่ทำไม
บอกให้มึงมานี่
มึงยังไม่เลิก แปลงกายเป็นจำปาอีกเหรอวะ มันดูมัน เฮ้ยมึงอย่าเข้ามาเฮ้ย กูบอกแล้วไงมึงอย่าเข้ามาเข้ามาทำไมตัวมึงไม่ร้อนแล้วเหรอวะ เฮ้ย ไอ้แก ไอ้แก ไอ้แก
ไปกู
ไอ้แกกูบอกแล้วไง
ไปกู
ไอ้แกไอ้ แกไอ้แก ไอ้แก
ไปกู
เดี๋ยวผมตามตัวมันยังไงผมไม่ปล่อยมันแน่นะ มันหนีไปได้ไม่ไกลแน่ทุกคน เพราะว่าผมเอามีดเนี่ย จ้วงไปที่ หน้าท้องมันนะ โลหิต สวัสดีปีใหม่นะครับก็สวัสดีพี่ๆ FC ที่น่ารักกันทุกท่านกันเลยนะครับขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชายกิจนะครับทุกคนนะ ก็ทุกคนครับเดี๋ยววันนี้ผมเองจะขึ้นไป ป่าแห่งหนึ่งนะซึ่ง ผมเนี่ย จะไปหาคนคนหนึ่งนั่นก็คือ จำปานั่นเองนะครับทุกคนนะเพราะว่า หลังจากที่ผมได้ไปหาจำปามา เนี่ยที่ผมไปเจออยู่กับผู้นำพงที่แค่2ชั้นนะก็วันนี้จะกลับมาหาจำปานะครับทุกคนซึ่ง ผมเองก็จะได้ของดีจากน้องจำปาด้วยนะซึ่งเป็น ของขวัญ สำหรับปีใหม่นะครับทุกคน โอเคก็ทุกคนครับรอลุ้นไปพร้อมๆกันนะว่าวันนี้เนี่ยผมจะได้อะไรจากน้องจำปานะครับทุกคนโอเคพร้อมแล้ว ก่อนจะรับชมคลิปนี้ก็ฝากพี่ๆทุกคนนะคนละ1ไลค์1แชร์1ติดตามให้ผมด้วยดูคลิปอย่าเพิ่งกดข้ามโฆษณานะครับทุกคนเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยได้ทำคลิปต่อๆไปให้กับพี่ๆทุกคนเนี่ยได้รับชมกันนะครับทุกคนไปเดินทางกัน โอเคครับทุกคนครับตอนนี้ผมก็ได้เดินทางมา สักพักใหญ่ๆแล้วก็มาถึงจุดตรงจุดนี้ละนะครับทุกคนนะซึ่งผมมอง หาทางที่ผมกำลังจะไปอยู่นะตอนนี้ผมอยู่จุด นะจุดตรงนี้ซึ่ง ผมพยายามหามองอยู่นะว่าทางไหน นะครับก็ตอนนี้เหมือนจะเข้าสู่หน้าแล้งหรือเปล่านะครับทุกคนเพราะว่าป่าบางจุดเนี่ยมันก็เริ่มที่จะแห้งแล้งแล้วนะ แต่ก็ยังมีบางจุดที่ยังเขียวๆอยู่แต่ก่อนหน้าที่ผมมาเนี่ย มันมีบางจุดที่ แล้งมากๆเลยนะผมไม่ได้ถ่ายนะซึ่งตอนนั้นผมเริ่มมาเปิดคลิปตรงนี้ดีกว่านะเพราะว่าผมเองก็เดินทางมาไกลแล้วก็เริ่มเปิดคลิปให้ดูกันต่อเลยเดี๋ยวผมเดินคนเดียวเนี่ยมันอาจจะน่าเบื่อไปนะก็เลยอยากจะมา พูดให้พี่ๆทุกคนได้ฟังกันบ้างนะครับ โอเค ก็ ตอนนี้เริ่มทำการเดินทางต่อเรื่อยๆเลยนะ ซึ่งที่ผมจะไปตรงตอนนี้ก็คือ ป่าเมืองลับแลนะครับทุกคนนะ เป็นป่าที่เริ่มแห้งแล้งแล้วนะบางจุดนะทุกคน เมื่อก่อนที่ผมมาเนี่ย ตรงนี้ก็ค่อนข้างที่จะเขียวกว่านี้นะ ตอนนี้ก็เริ่มที่จะแห้งแล้งบ้างเล็กๆน้อยๆเป็นเรื่องของธรรมชาติตามกาลฤดูนะ ไม่ได้ทุกคนขออภัยเป็นไปตามฤดูกาลนะครับ ทุกคนนะ ก็พูดสลับกันนะเมื่อสักครู่ทุกคนก็ตอนนี้ มันก็ยังพอมีเขียวๆให้เรามองและชื่นใจนะครับ ทุกคน โอเคทุกคนเดี๋ยวผมเองเนี่ยจะขอเดินขึ้นทางอีกทางหนึ่งนะ ซึ่งมันเป็นทางที่ไวมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมไปทางนี้ผมก็จะถ่ายให้ดูกันนะครับนะ โอเค ก็เดี๋ยวไปเริ่มเดินทางกัน ตอนนี้ทุกคนถึงทางที่ผมบอกละนี่เฮ้ยทุกคน อะไรวะนั่นอะฟ้าฟ้าทุกคนใช่ไหมนู่นน่ะมันคืออะไรวะทุกคนเฮ้ยทุกคนใช่ไหมตรงนั้นน่ะมันคืออะไรไม่ขยับเลยนะนิ่งเข้าไปดูใกล้ๆก่อนทุกคนผมก็พยายามที่ต้องใช้สติมากๆนะเฮ้ยโอ้ตกใจหมดเลยทุกคนคิดว่าอะไรเป็นกระสอบเฉยๆทุกคนตกใจหมดเลยคิดว่าเป็นใครมาทำอะไรพิธีกรรมตรงนี้หรือเปล่านะเป็นเพียงกระสอบเฉยๆนะครับทุกคน ดูใกล้ๆก่อนนะ ทุกคน เป็นกระสอบที่ไม่ใช่กระสอบนะ น่าเป็น พวกสแลนอะไรสักอย่างเนี่ย ไว้ตรงนี้นะ ตกใจหมดเลย โอเค ทุกคน เดี๋ยว เดินทางกันต่อเลยนะ ไป ที่ผมก็พกของดีติดตัวมาด้วยนะ ซึ่ง เป็นจี้พญานาคที่ผมได้มาจากท่านปู่นะครับ ทุกคนนะ ก็หรือใครที่ สนใจอยากจะบูชาก็ติดต่อมาได้นะครับ เดี๋ยวผมเองก็จะกลับไปหาท่านปู่นาคาเพื่อไป ขอกับท่านโดยตรงเลยนะ ว่าตอนนี้ก็มีพี่ๆบางท่านเนี่ย ติดต่อเข้ามาค่อนข้างเยอะนะ โอเคทุกคนก็ เดินทางกันต่อเลยนะ ตอนนี้จะถ่าย แบบนี้ไปเรื่อยๆ เพราะว่า ไม่รู้ว่าเส้นทางที่ผมไปณตอนนี้เนี่ย จะมีอันตรายหรือเปล่านะ ก็ต้อง รักษา ความปลอดภัยไว้ด้วยนะครับ เสียงหมาที่ไหนวะ หมาป่าหรือเปล่านะ ไปทุกคน รีบเดินทางก่อนดีกว่า นะ ตอนนี้ผมอยู่บนยอดเขาที่ สูงมากๆนะ เพราะว่ามองไปฝั่งนู้นก็ เห็นอีกยอดเขาหนึ่งละ นะ ไป ป่าข้างบนนี้ก็ดูค่อนข้างที่จะ เขียวอยู่นะ เสียงตัวอะไรร้องวะทุกคน ได้ยินไหม เสียงมันร้องดังมากๆเลยนะ เสียงเหมือนตัวอะไรวิ่งอยู่บริเวณรอบๆผมเลยทุกคน คนได้ยินไหม ผมหาดูอยู่นะครับทุกคนตอนนี้ เป็นตัวอะไรก็ไม่รู้นะทุกคน เสียงมันอยู่บริเวณข้างหลังผมนะที่ผมได้ยินมานะครับ แรงมากเลยนะทุกคนข้างบนเนี่ย โอเคทุกคนงั้นเดี๋ยว ผมผ่านจุดตรงนี้ไปสักพักหนึ่งแล้วผมจะค่อยอัปเดตให้ดูนะครับว่า ผมเนี่ย ถึงไหนละก็ตอนนี้จะขอประหยัดพลังงานแบตเตอรี่ไว้ด้วยเพราะว่า ตอนนี้โทรศัพท์ผมค่อนข้างที่จะร้อนนะเพราะว่า สภาพอากาศตอนนี้เนี่ย โทรศัพท์ร้อนง่ายมากๆนะครับทุกคนโอเคไว้พบกันตอนที่ผมเนี่ย เจอ จำปาแล้วนะผมจะเริ่มถ่ายให้ดูกันอีกทีนึงทุกคนไปเดินทางกันทุกคน เฮ้ยทุกคนตอนนี้ผมเดินทางมาเนี่ย ผมกลับเจอ จำปานะ แต่ต้องบอกว่าทุกคนไม่ใช่จำปาตัวจริงนะ เจอไหมนั่นอะ ผมมันขาวนะทุกคน
ไอ้ชายกิจ
เฮ้ยมันเรียกว่ามันเจอแล้วมันดักรอผม
มึงจะไปที่ไหน
มันดักรอผมทำไมก็ไม่รู้นะ
มึงมาหากูนี่
อะ มีธุระอะไรกับกูวะไอ้แก ต้องการอะไรวะมาดักรอที่นี่ทำไม
กูบอกให้มึงมานี่
มึงยังไม่เลิก แปลงกายเป็นจำปาอีกเหรอวะ มันดูมัน เฮ้ยมึงอย่าเข้ามาเฮ้ย กูบอกแล้วไงมึงอย่าเข้ามา ไอ้แกนี่
มึงมีอะไรวะ ทำไมกูเข้าไปหามึงไม่ได้
มึงไม่ต้องรู้หรอกว่ากูมีอะไร
ทำไมถึงตัวกูร้อนอย่างนี้ มึงมีอะไร
กูบอกมึงอย่าเข้ามานะไอ้แก
มึงมีของใช่ไหม
มึงอยากมีชีวิต ต่อมึงก็ออกไปห่างๆจากกูนะ ทุกคนนี้เป็นทางผ่านที่ผมจะไปนะ ซึ่งที่มันเข้ามาหาตัวผมไม่ได้ก็เพราะว่าผมมีจี้พญานาคนะที่ช่วยป้องกันผมไว้นะครับทุกคน เพราะว่าสาธุสาธุมากๆที่มีของดีติดตัวมานะ
มึงมีของอะไร
กูบอกมึงไม่ต้องรู้ไงไอ้แก่
มึงอย่าเข้ามานะ
กูไม่เข้าหรอกมึงอ่ะต้องหลบกู แล้วมันไม่ให้ผมเข้าไปทั้งที่ผมก็ต้องเดินลงไปฝั่งเนี้ยทุกคน
ไปทางอื่น
ไปทางอื่นไม่ได้แกกูบอกให้มึงหลบกูไป
งั้น กูจะปิดชีพมึง
จะปิดชีพกู ไอ้แก่เอ้ย ชีวิตมึง จะเอาอะไรวะ
ออกไป
กูบอกให้มึงหลบกูไงมึงไม่กลัวกูเหรอ
ออกไป ไม่งั้น กูจะตามมึง ตลอดไป
มึงจะตามกูไปไหนของมึงไอ้แก
มึงอย่าเข้ามานะ
หลบกูไปเลยนะไอ้แก เฮ้ย
กูให้มึงออกไป
ไอ้แก กูถามมึงนะมึงอยากจะมีชีวิตอยู่รอดไหม ถ้ามึงอยากมีชีวิตมึงเลิก แปลงกาย เป็นคนอื่นสักที
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับมึงวะ
อย่าไปรอคนอื่นนะ กูจะให้โอกาสมึงก่อนที่มึงจะไม่มีโอกาส เฮ้ยมึงจะไปไหนมึงจะเข้ามาทำไมตัวมึงไม่ร้อนแล้วเหรอวะ เฮ้ย ไอ้แก ไอ้แก ไอ้แก
ไปกู
ไอ้แกกูบอกแล้วไง
ไปกู
ไอ้แกไอ้ ไอ้แกไอ้แก ไอ้แก
ไปกู
ไอ้แก ไอ้แก
ไปกู ร้อน
ไอ้แก
ไปกู
จะไปไหนแก
ไปกู
ไอ้แก มาเลย เฮ้ยเฮ้ย ทุกคน ทุกคนวิ่งมาแล้ว เดี๋ยวผมตามตัวมันยังไงผมไม่ปล่อยมันแน่นะ มันหนีไปได้ไม่ไกลแน่ทุกคน เพราะว่าผมเอามีดเนี่ย จ้วงไปที่ หน้าท้องมันนะ โลหิตมันก็น่าจะไหลตาม ทางที่มันไปอยู่นะนู่นทุกคน โอเคทุกคน เดี๋ยวผมไล่ล่าตัวมันก่อนนะ มันหนีไปได้ไม่ไกลแน่ทุกคนนะ โอเคก็ทุกคนครับ เดี๋ยวผมขอหยุดคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะ ถ้าเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ผมจะอัปเดตให้ดู แต่ถ้าเจอตัวมันเนี่ย ผมก็จะอัปเดตให้ดูกันเลยนะ ผมพูดกับมันดีๆแล้วมันไม่ฟังผม ผมก็ต้องทำการปลิดชีพมันนะ โอเคทุกคนไป ไว้พบกันคลิปหน้าทุกคนนะ ไล่ล่าตัวมัน ไปทุกคน สวัสดีครับทุกคน